สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน เราก็มาพบกันกับเกม Zone4 Extreme นะครับ วันนี้ก็เป็นเดือนกุมภาแล้วนะครับ เราคงจะต้องมาดูโปรโมชั่น ของเดือนกุมภาพันธ์นะครับ แล้วมีอะไรดีๆบ้างนะครับ การเติมเงินแบบสแกน QR Code นะครับ ง่ายๆนะครับ แล้วเรามาดูกันเลยนะครับผม เอาแบบเรียวๆเลยนะครับ การเติมเงินแบบสแกน QR Code ครับ เดือนกุมภาพันธ์นะครับ ตั้งแต่วันที่ 1 กุมภานะครับ จนถึงวันที่ 29 กุมภานะครับ Love QR Code นะครับ เริ่มโปรโมชั่น 1 กุมภานะครับ สิ้นสุด 29 กุมภานะครับ การเติมเงินโปรโมชั่นก็เริ่มจาก 50 จนถึง 10,000 เลยนะครับ ก็จะมีการสแกน QR Code แบบง่ายๆนะครับ ไอเทมที่ได้รับจากโปรโมชั่นก็ตามนี้เลยครับ 50 90 150 300 500 1,000 2,000 3,000 5,000 จนไปถึง 10,000 นะครับ เติมสแกนแบบง่ายๆเลยนะครับ เดี๋ยวทางผมจะสแกนให้ดูเลยง่ายๆ ไปตรงเติมเงินเลยนะครับเนี่ย เติมเงิน แล้วก็ไปเกม Zone4 เลยนะครับ ก็ใส่รหัสเข้าไป เฮ้ย อะไรเนี่ย เดี๋ยวใส่รหัสกันเรียบร้อยกันนะครับ ใส่รหัสเข้าไป เนี่ยครับ ก็สแกน QR Code ก็ง่ายๆนะครับ คลิกที่ QR Code เลือกเลยครับ จอธนาคารอะไร อันเนี้ยเดี๋ยวเติมสักกี่บาทดี เอา90 บาทก่อนแล้วกัน ง่ายๆนะครับ ก็รอสแกน QR Code เลยนะครับเพื่อขึ้นมาก็เนี่ยครับ 90 บาท ก็จะมี QR Code ให้เราสแกนนะครับ เดี๋ยวผมทำการสแกนสักครู่นะครับ เราสแกนไปแล้ว เดี๋ยวจะเติม 90 บาทสัก 2 ครั้งนะครับ เพื่อเปิดอังเปาครับ มันมีอังเปาให้เราสุ่มฟรีนะครับ อังเปาให้เราสุ่มฟรี เดี๋ยวเติมนี่ครับ เฮ้ยก็ได้แล้วนี่ครับ คุณได้สิทธิ์ อ๋อ เติมครั้งเดียวพอแล้วของผม เพราะว่าผมมียอดเก่าอยู่นะ มียอดเก่าอยู่นี่ได้1สิทธิ์ เดี๋ยวลุ้นแค่1สิทธิ์ก็พอ กดออกแล้วครับ ไปหน้าแรกเลย ทีเนี้ยเราก็จะไป ดูโปรโมชั่นมีอะไรบ้างเนี่ยอ๋อตามนี้นะครับ แล้วก็จะมีนี่ครับ โปรโมชั่นอั่งเปานำโชคนะครับที่เราเติมเงินเมื่อกี้ครับ ต้องเติม168 บาทนะครับจะ แถมฟรี1สิทธิ์นะครับ เดี๋ยวเปิดอั่งเปากันเลย ที่เติมไปเมื่อกี้นะครับ เข้าสู่ระบบก่อน เนี่ยนะครับมี1สิทธิ์นะครับมี1สิทธิ์ เราทำการสุ่มเลยนะครับเนี่ยเปิดอั่งเปานะครับถ้าใครมี10สิทธิ์ก็สุ่มตรงเปิด10คูณ10เลยนะครับ ถ้าเปิดอั่งเปาก่อน ได้ดีๆด้วยเถิดเดี๋ยวได้ดูของรางวัลก่อนดูของรางวัลก่อน นี่นะครับของรางวัล ถุงเงินหน้ากากป๋องแปง โอ้โหของดีๆทั้งนั้นเลยนะครับนี่สุ่มฟรีนะครับถ้าเราเติมเราก็ได้สุ่มฟรีนะครับ ตามยอดนะครับมาเปิดเลย เปิด1สิทธิ์เปี้ยง โห เราได้ตามนี้นะครับ ของฟรีครับเอาอะไรก็เอาครับ แล้วเราเข้าไปดูในเกมกันเลยนะครับเข้าไปดูในเกม เนี่ยนะครับเราก็จะมาดูของที่เราได้นะครับ เนี่ยครับ นี่ รับ สุ่มฟรี นี้เราเติมเงินเข้ามาก็จะมาอยู่ใน DE นะครับ DE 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 นี่ไง เราก็สแกนง่ายๆครับ รวดเร็วทันใจนะครับ เราก็จะมาซื้อ นี่เลยนี่เลย คุ้มๆ 5,000 DE คุ้มๆจัดไป เรียบร้อย ตามนี้นะครับ ก็ เชิญชวนทุกคนเข้ามาเล่นด้วยกันนะครับ เกมดีครับเกมดี Zone4 ครับ ค่าย Extreme นะครับ เรามาเจอกันใหม่ครับกับกิจกรรม หน้านะครับ ขอบคุณครับ